ไอ้โต้ทำได้เป็นมั้งอ่ะมึงทำได้เป็นมั้งโอ้กูได้ละจริง อันแหละมีจดหมายแก่นก็เพลงวัยรุ่นแก่นก็เพลง เพลงไอ้ร้อยอ่ะเพลงไอ้ร้อย เพลงจังหวะลำวงสักเพลง จังหวะลำวงในกันในโลกมากันแล้ววันนี้กันเหน็ดเหนื่อยมาตั้งวันเหนื่อยมาตั้งวันนั่นแหละจัดเอามือกลองจังหวะลำมาวงสักเพลง มีลำวงที่ไหนมีดอกผักบุ้งที่นั่นพี่น้องขอเสียงหน่อย เชื่อ ก็เจอนะฮะออกมาดิ้นกันหน้าโรงหน้าโรงไม่ใช่หน้าโรง ดอกผักบุ้งดอกผักบุ้งสาวเจ้าถุง ครูอนุบาล ร้อย เชื่อ ผักบุ้งชายคลองพี่มาร้องเพลงสาวผักบุ้งดอกเอ่ยเจอจ้าจะรุ่งกระจายฟุ้งจิตใจงามสดใสตามธรรมชาติสังคมงาดน้อยบทบาทใสสะอาด มาสร้างสรรค์เด็กไทย เอาช่วยกันทำมากินไอ้ต้อง โอเค ผักบุ้งชมตรูมีความรู้ก็พอสมควรหน้าที่ของเนื้อนวลเป็นครูสอนงานอนุบาลเด็กและก็เธอเอาใจใส่เชื่อดูแลเด็กยังเยาว์วัยฟูมฟักไฟ เด็กอนุบาล ร้อย เชิญครับเชิญ ผักบุ้งดอกนี้ไม่เคยมีอยู่ในแจกันดังดอกกุหลาบนั้นทานตะวันดอกเยอบิราน้อยคนใจความดีเด็กน้อยตามมันยินดีเธอไม่มี ปฏิสันใดๆ ไม่ใช่เจอสิงโตล่ะ ผักบุ้งยินดีสิ่งที่มีเธอนั้นพอใจไม่ซ้อนโรงเรียนใหญ่ๆสุขใจมีจัญญาบันภูมิใจในความเป็นครูจึงมาร้องเพลงรักคุณครูขอเชิดชู ครูอนุบาล สโล เชื่อ แม้มันเจ้าก้าวตรงไง ผักบุ้งดอกนี้ไม่เคยมีอยู่ในแจกันดังดอกกุหลาบนั้นทานตะวันดอกเยอะบิราน้อยคนใจความดีเด็กน้อยเท่านั้นยินดีเธอไม่มี อาตีสั้นใดๆ ผักบุ้งยินดีสิ่งที่มีเธอนั้นพอใจ ไม่สอนโรงเรียนใหญ่ๆสุขใจมีจรรยาบรรณภูมิใจในความเป็นครูจึงมาร้องเพลงรักคุณครูขอเชิดชู ครูอนุบาลดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งสาวชาวทุ่ง ครูอนุบาลมือกลองจัดมันแน่โต้จักรอบที่ กับผ่านพ้นไป สำหรับผลงาน ดอกผักบุ้ง ผ่านพ้นไป อันนู้เจียงอันเลยลุงเตืองว่าก็จ้ำจ้าสักเพลงเลยแกให้รางวัลสัก500รองปลื้อนักรองตายโอ้ไงแล้ว ไอ้โต้ยกขึ้นนุกก็ว่า ไอ้ ป่านนี้เลยยังไม่หลับไม่นอนก็นะ ต้องหลีกทางให้เธอมา11รอดอ โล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  โล1 2 3 4เชทดสอบวันถูก ประกาศถึงแม่ครัวงานนี้นะครับตอนนังเลิกผัดข้าวผัดให้หนังด้วยนะครับโลกคงเหนื่อย ขอบพระคุณมิ่นแต่โอ้หัวใหม่นี่ วางออกปากหลังหัวใหม่มั้งเว้ย เกี้ยนไว้กันใจสำหรับราชการเท่านั้น รอยยกขึ้นไอ้ตัวยกขึ้น บัตรที่คนตายอง ไอ้สายันละตะวันจักส่งแม่งูปลองตองออกมาร้องลำเป็นจากตินงากินในโปรงเลนจากตินงากินในโปรงเลนแม่ยุงรำเป็นกว่าแลนร้อยดีกว่าแลนกว่าแลนร้อยดีนุกจังนะ หนุกกันจังเห็ดแม่ มานี่มานี่เปรต ก็ไอ้ตรงลูกไอ้โต ไอ้โตมาเอ้ อยู่เพื่อไอ้ลูกตามเห็ดแม่ ถ้าว่ามาเรียนนั่งกูไม่ว่าเลย มาเจอไอ้ตั้ง ไอ้ตั้งอภิโตอภิตังน้องดังมันนะตำเต้าหยัดแม่กูควันตาย ดนเหมือนผมมันพุทธ โลกมึงไอ้โตเอ้โลกกู ได้กับเมียคนน้อย คนเก็บเราไปอันนีมูลกันเบื่อนะ อันนีมูลเลยเหล่า กูไปเที่ยวกับแม่มึงเลยอันนีมูลแล้วกูไปไหม ไป กูอยู่ไหนตอนไปมึงอยู่ไหนกู ไอ้ก้ากลับอยู่ไหนแม่มึง อ๋อ ไปกลับบ้านไป อันมานี่ก่อนเตี้ยตั้ง เจ้เบา กู เพื่อนผมเรียกไอ้เบา นี่โตขึ้นอยากเป็นอะไรโตขึ้นกูอยากเป็นกำนันดู อยากเป็นอะไรอยากเป็นกำนันการเป็นกำนันมันจะเป็นขึ้นง่ายๆมันจะต้องมีต้านเสียงต้องมีการเลือกตั้งก็ใช่ไหมไม่ต้องมีต้านเสียงไม่ต้องมีการเลือกตั้ง เป็นกำนันเป็นไงไอ้ตำปือไปโลตัสเตือก็ให้กอบ3,000และคุณจะได้รับบัตรกำนันฟรี1 ใบ ไป ยัดเรือมันพอมัน ยัดแม่มจับกวันไม่แจจับกวันเร็ว อ๋อนุกว่ายิ่งจะได้โต้เราต้องให้การต้อนรับมานั่งนี้มานั่งนี้อย่าลกเล็กอย่าลกเล็กกว่ายิ่งมาเร็ว
สวัสดีพี่ทองพี่แก้วพี่โท
ครับ กราบตะว่าบังคมกว่ายิ่งตะว่าบังคมกว่ายิ่งตะว่าบังคมกว่ายิ่ง วันนี้กว่ายิ่งเสด็จมาถึงที่นี้ไม่ทราบว่ามีพระราชประสงค์สิ่งใดบ้างจ๊ะครับ
ก็วันนี้เป็นวันประพาสป่าของน้อง
เป็นวันประพาสป่าของกว่ายิ่ง
จ้ะพี่ทั้งสามจะต้องมีหน้าที่ในการนำทางประพาสป่า
แล้วไม่ทราบกี่วันครับวันนี้
15 วันจ้ะ
15 วัน
ทุกคนจะเตรียมสัมภาระข้าวของให้พร้อมน้องไปรออยู่ที่หน้าวัง
กับเชิญกว่ายิ่งเสด็จกับ
ทุกคนจะต้องพร้อม
กับ15 วันเตรียมให้พร้อม15 วันมาม่าที่มาโอ ไหวไหวที่มาโอยำยำที่มาโอ กุ้งกิ้งที่มาโออย่าจูบไปโก้ มึงเตรียมไว้พร้อมแล้วกูเตรียมไว้พร้อมเดี๋ยวกูไปหาเลยโอ้ยโตใช่ครับ มอนไงกูด้วยมอนเลยมอนไว้นู่นกลางป่าดีว่านู่นต้นไม้มอนนี่ไม่รู้ได้ไหมมอนร้อยออกมาตาได้เปได้มอนลูกอามา เหยียดแม่มาลูกอ่อนกูไม่เอา <laughs> อาโลมาใกล้ใส่เสื้อดุมเป็นราวเลย อะไรซิบแตกอยู่เอ็ดถึงแล้ว เลยไม่รู้มากเลยกูกับไม่เอากัน
พากูไปกันเลย
แม่นอนยอบอยู่ใต้ตุ้นโรงนั่งก็จ้าพาว่ากระโดดเอ้ย